สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่อง winch นะครับ นี้เป็น winch ของบูม ยี่ห้อ BOOMRACING ก็ ตัว วัสดุก็จะเป็นอลูนะครับ ในถุงมันก็จะมีหนึ่งก็คือมี winch ให้นะครับสองก็คือมีตัวคุม winch ให้ด้วยนะครับ คือถ้า winch เนี่ย ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าก็สวย หรือว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยบางทีแบบว่าเพื่อนมาดูเนี่ยเห็นแบบ winch โอ้ยมี winch ด้วย ก็ ทึ่งแล้วนะฮะแต่ว่าพอมันใช้ได้ด้วยเนี่ยมันเจ๋งยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีไว้ไม่ใช้ก็สวยนะครับ อันนี้ตัวมาพูดถึงเรื่องนี้ต่อก็คือ ใน winch ของมันเนี่ยในชุดของมันก็จะมีหนึ่งก็คือมี winch ให้สองก็คือมีชุดสวิตช์ให้นะฮะชุดสวิตช์นี่เราก็เอาไป แปะไว้ตาม body หรือซ่อนไว้ในจุดที่อาจจะมองไม่เห็นนะครับมันก็จะได้เป็นการหลบไว้ด้วยว่าไม่งั้นถ้าเกิดว่ามัน วางแล้วมันโดดๆมันก็จะไม่สวยนะฮะ ก็หาที่หลบเอา สำหรับตัวสวิตช์นี้ก็จะมีเป็นสวิตช์โยกซ้าย ขวานะครับ ก็หยุดกับ เริ่มนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานของมันนะครับว่าจะทำงานได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้วินนะครับ ก็ อันดับแรกที่จะต้องใช้ก็คือแนะนำให้ใช้แบตเตอรี่ลิโพก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้เป็น2เซลล์นะครับ ก็ในชุดของมันก็จะมี วินมาให้ แล้วก็มีตัวสวิตช์คุมนะครับ เป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กนะครับสามทางก็คือเปิด อยู่กลางแล้วก็ปิด ไม่ใช่ อันนี้ ทำงานหยุดแล้วก็ดึงวินกลับตรงนี้นะครับ ใช้ไปบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะรู้เองนะฮะ อันดับแรกแล้วก็ เอาสายนะครับ มาเสียบตรงนี้ก่อน ดำกับดำแดงกับแดงนะครับ เสียบปุ๊บแล้วก็ ฝั่งนี้ก็ ไอสายเนี้ยไม่มีมาให้นะครับ นี่ไม่มีมาให้ต้องหามาเอง ที่มันมีมาให้ก็จะมีหนึ่งก็คือมีวิน มีสวิตช์แล้วก็มีตัว ยึด เป็นแป้น ที่ติดกับรถนะครับ3อัน อันนี้ ต้องซื้อเพิ่มนะครับต้องซื้อเพิ่มคือหนึ่งฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแจ็คดีหรือว่าแจ็คอะไรก็ได้ที่ตรงกับแบตเตอรี่ของเรานะครับแบตเตอรี่ก็แนะนำให้ใช้เป็นแบต2เซลล์แต่ว่าไม่ต้องยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ครับเอาเป็นเล็กๆก็พอนะครับเพราะว่า เราก็อาจจะซ่อนไว้ในจุดใดจุดหนึ่งของรถนะครับแต่อันนี้มาให้ ทดลองให้ดูนะครับมันก็เลยใหญ่นิดนึง อันดับแรกก็คือเอาวินมาแล้วก็เสียบตรงนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้เอาสายมาต่อ ดำดำแดงแดง ปึ๊บตรง แล้วก็เสียบได้เลย จึ๊บนี่ วินก็จะทำงานแบบนี้นะครับ ก็ เราก็ เดี๋ยวทางนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวเราจะกด ดึงเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะดึงออกนะครับด้วยการกด เห็นไหมเนี่ย ชัดๆหน่อย กด จึ๊กมันดึงออกมาแล้วนะครับ ปิด ก็คือหยุด ดึงกลับ ตอนดึงกลับนี่ก็ให้ เรียงสายหน่อยนะครับมันจะได้สวยงามนะครับ แต่แรกๆเราอาจจะเรียงยากหน่อยนะเพราะว่ามันจะดึงเร็วนะครับก็ดึงไปดึงมาเดี๋ยวก็เก่งนะครับ ซื้อไปแล้วก็จะดึงให้คุ้มนะครับดึงกลับเรียง แล้วก็หยุดนะครับคือ ข้อแนะนำนะครับเวลาใช้เสร็จเนี่ย ไม่ควรที่จะดึงให้ ตัวตะขอเนี่ยอยู่ติดกับข้างหน้านี่เลยเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดว่าบางทีเราเผลอไป กดสวิตช์เนี่ยหรือว่าเราจำไม่ได้ว่าสวิตช์อันไหน มันดึงเข้าหรือว่า เป็นตัวดึงกลับเนี่ยเดี๋ยวมันถ้าเกิดว่าอยู่ติดเนี่ยมันก็จะทำให้ อาจจะหลุดได้นะครับตัวตะขอหลุดได้เพราะมันจะดึงเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาให้มันยืดๆมานิดนึงแล้วก็อาจจะหา ที่เกี่ยวไว้กับกันชนหรือว่าไว้กับตรงส่วนอื่นของรถนะครับมันก็จะได้แบบว่าเผื่อเผลอเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะ ไม่หลุดได้นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ แล้วก็ ในชุดวินเนี่ยมันก็จะมีให้อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ก็จะเป็น ตัวรีโมทนะครับ รีโมทก็คือมันจะเป็นในชุดมันจะมีอย่างนี้ก็คือจะมีหนึ่งคือรีโมทบ้านนะครับเหมือนมีรีโมทบ้านเลยนะครับอย่างนี้ สองก็คือเป็นตัว คุม winch นะครับ ซึ่ง ตัวคุม winch เนี่ยก็ มันก็ใส่กล่องมาให้แบบนี้แต่มันไม่กันน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า จะไปดำน้ำเนี่ยก็ต้องทำกันน้ำอีกทีนะครับ สำหรับตัวเนี้ยรีโมทเนี่ยก็ ลองใช้แล้วเนี่ยก็จะคุมได้ง่ายกว่าตัวที่เป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยาก ซื้อรีโมทก็เพิ่มอีกนะครับอีก 1,090 บาทนะครับก็ใช้แบตเตอรี่ 7.4 เหมือนกันนะครับ2เซลล์หรือ2เซลล์นะครับแต่ว่าในชุดเนี่ยเขาจะให้มาเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะ วิธีที่ใช้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็อันดับแรกก็ เราเอาตัวนี้ออกก่อน ทีนี้เราไม่ใช้สวิตช์ป๊อกแป๊กนะครับ ก็อันดับแรกก็จะมี winch นะครับหนึ่งที่ต้องใช้คือ1 winch สองก็คือตัวคุม winch นี่ตัวคุม winch ก็มาเสียบตรงนี้ สายนี้จะมี3เส้นนะครับ2แล้วก็3ที่จะใช้แล้วก็ใช้ตัวนี้ แดงแดงดำดำนะครับเหมือนเดิม เสียบปั๊บ แล้วก็ เสียบเข้ากับแบตเตอรี่นะครับแต่ว่านี่หัวไม่เหมือนกันนะฮะ ผมก็เลยเตรียมอะแดปเตอร์มาแปลงเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์แบบ หัว ทั่วโลกนะฮะไม่ใช่ทั่วโลกหรอกมันก็ใส่ได้หลายแบบแล้วครับ ใช้แบตเตอรี่2เซลล์นะครับเล็กๆมันจะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้แบตเตอรี่นะครับ สายมาถึงตัว คุม winch แล้วก็มาถึง winch ตัวนี้ เดี๋ยวจะลองดึงนะครับ อันนี้มันจะมี A กับ B นะครับ กด B เนี่ยก็จะเป็นการเปิดสวิตช์ก็คือจะดึงออกกด A ก็จะเป็นการดึงเข้านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวชัดๆกันนะครับอันนี้อ้าว B นะครับดึงออกนี่เมื่อกี้ผมก็ลองเซิร์ฟแล้วนะครับมันก็เลยห้อยๆออกมานี้นะ กด B ดึงออกเดี๋ยวมือบังนะครับ ดึงออกพอกดเนี่ยหยุดเลยนะครับหยุด อันนี้มันหยุดเองนะครับ ยาวนะครับยาว นี้ประมาณนี้นะครับนี้เข้านะครับแล้วก็อย่าลืมเรียงนะครับเส้นมันจะได้สวยงาม ถ้าเห็นแบบว่าเห็นท่าไม่ดีก็หยุดก่อนนะครับ แล้วก็ออกไปใหม่ได้ครับถ้าเกิดว่ามันรูดได้ไม่ดีนะครับพยายามดึงให้มันตึงๆนะครับ เพราะว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดนะครับเพราะว่ามันมีไว้ดึงรถนะครับมันแข็งแรงมากนะฮะ อันนี้เราดึงเก็บไปนะครับดึงเก็บ ปุ๊บพอถึงระยะหนึ่งก็หยุดแล้วพอแล้วแค่นี้ไม่ต้องเข้ามาให้สุดนะครับ ก็นี่เป็นชุดของมันนะครับ คราวนี้ก็ ในส่วนนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็มาดูตัว รีโมทนะครับ รีโมท มันก็จะเป็นแบบนี้ นะ คือถ้า เราใช้มานานๆแล้วเนี่ยก่อนที่แบบว่าจะออกไปเล่นกันไกลๆหรือว่านัดเพื่อนไปเล่นที่ไหนเนี่ยก็ เช็คดูก่อนว่ารีโมทมันจะมีแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันดูแล้วเห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็เปลี่ยนไปก่อนก็ได้แล้วก็มันจะมีน็อตข้างหลัง3ตัว1 2 3นะครับ ก็แกะมาแล้วเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ฐานรีโมทก็ ประมาณนี้นะครับเบอร์ 27A นะครับ12 โวลต์ ก็เป็นรีโมทที่ใส่ ให้เป็นฐานที่แบตเตอรี่ที่ใส่รีโมทบ้านนะครับ ก็แกะมาก็ปรับอย่างนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับ เล่น RC แล้วก็แกะง่ายละ ก็ ประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่คนเลือกเอานะครับถ้า อยากจะใช้รีโมทแบบนี้ก็เอาห้อยไว้แล้วก็จะใช้ก็ใช้แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ว่าติดไว้ให้สวยๆก็ ถึงเวลามีใช้ก็จะดีกว่าไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรีโมทที่มาติดกับรถนะครับว่า มันติดไว้ตรงไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูวินที่อยู่ในรถจริงนะครับแต่นี่เป็นแบบ2มอเตอร์นะฮะแต่ว่าเป็นยี่ห้อเดียวกัน ก็ อันนี้ติดไว้แล้วนะครับ เวลาติดวินก็ติดเนี่ยกันชนหน้าก็ได้กันชนหลังก็ได้นะครับ นี่ก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควรแต่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับแต่มันเลอะนะฮะก็ อันนี้เราจะใช้ ตัวรีโมทนะครับ ดับแรกก็คือเนี่ยอันนี้มันจะเป็นพอดีมันเป็น2มอเตอร์สายมันก็จะมารวมกันตรงนี้ มอเตอร์เดียวมันก็สรุปว่าสายมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แดงๆดำๆนะครับเหมือนเดิม เสียบ นี่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เสียบแบตเตอรี่2เซลล์นะครับอย่าลืม2เซลล์ผมไม่แน่ใจว่า3เซลล์ใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าเพื่อความชัวร์2เซลล์พอ นะครับ แล้วก็ รีโมทนะครับ B เปิดก็คือดึงออกนะครับ เปิดดึงไว้เราจะดึงให้สุดเลยนะครับดูดีว่ามันจะได้ยาวกี่เมตร นี่ก็หยุด เปิด ซ้อม บางคนมีวินก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับพอถึงเวลาจะใช้แล้วมันจะติดติดขัดขัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีแล้วเนี่ย ก็ใช้ซะนะดึงเล่นอะไรเล่นได้บ้างฮะ เอ้ยโอ้ยยาวมากเลยนะครับ เสร็จแล้วก็หยุดเลยนะครับ มาดูได้ว่าความยาวเท่าไหร่นะครับ ก็110 เซนนะครับ110ยาวปี๊ดเลยนะครับ อันนี้ก็ เวลาดึงกลับเราก็เล็งหน่อยนะครับ ดึงกลับแล้วก็ไม่ต้องไปจับตรงนี้นะครับจับตรงนี้ตัวเนี้ยมันเป็นสลิงนะครับแต่ว่าด้านนอกสลิงเนี่ยก็จะเป็น มีพลาสติกหุ้มนะครับ B นะครับ B แล้วก็เมื่อกี้ B คือออกนี้ A คือเข้านะครับ แล้วก็ ค่อยๆ เรียงนะครับ ถ้าไม่สวยก็เรียงใหม่นะครับ เกือบแล้วครับเกือบแล้ว โอเคแค่นี้พอนะครับแค่นี้แล้วก็เราก็อาจจะมีหาที่เกี่ยวไว้กับ ตัวอื่น หรือว่าในส่วนอื่นของรถนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น body แบบนี้บางคนเขาก็ เอาแบบโยงขึ้นมาเกี่ยวข้างบนก็มีนะฮะอย่างเช่นเดี๋ยวลองดูนะครับB ออกนะครับปึ๊บ เขาก็อาจยึดมาแล้วก็โยงมาแล้วก็ เกี่ยวกับข้างบนเวลาจะใช้ก็รวดเร็วมาถึงปุ๊บก็ดึงปุ๊บแล้วก็มาใช้ได้เลยนะฮะประมาณนี้อาจจะเกี่ยวไว้อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ อาจจะเกี่ยวด้วยตัวมันเองนี้ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับก็อย่างนี้ก็ได้ เวลาจะใช้ปุ๊บเราได้แกะปั๊บแล้วก็ ไปเกี่ยวกับรถอีกคันหนึ่งหรือว่ากับหลักอะไรก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวนี้เราเก็บก่อนนะครับ A นะครับ A เก็บ ก็ดูให้มัน สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะเกี่ยวไว้กับตรงนี้นะครับ เอาหน่อย จึ๊ก ประมาณนี้นะครับก็คืออย่าให้มัน เข้าไปติดในนี้เพราะบางทีแบบว่าแล้วเดี๋ยวเราจะลืมไปว่าอันไหนมันเปิดไหนปิดนะครับหรือว่าแบบมีใครมาเปิดเล่นเนี่ยมันก็จะ เสียหายนะครับก็วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ winch เนี่ย วางไว้เฉยๆเนี่ยก็ยังสวยนะครับ เล่นได้อีกนะครับรถอย่างอื่นเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ของรถสเกลคือรถอย่างอื่นก็ มันก็อาจจะวิ่งวิ่งไปแต่ว่าสเกลมันจะมีของแต่งแต่งตรงนู้นแต่งตรงนี้ให้มัน สวยนะครับ วางโชว์ก็สวยเนี่ย winch อยู่เฉยๆก็แปลกดี วางโชว์ก็ติดโชว์เฉยๆก็สวย แต่ใช้จริงได้เองอีกนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ มีไว้ดีนะฮะเวลาถึงเวลาจะได้ใช้เนี่ยก็ได้ใช้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ไม่มีก็ไม่ work นะครับ เพราะฉะนั้นเล่นรถสเกลก็ค่อยแต่งเก็บรายละเอียดไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็ มันก็สวยดี ไว้เจอกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับ